ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองเลย ดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนายสุภัส สุวรรณสิงห์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองเลย มีบุคลากรจำนวน 53 คนดังนี้ ข้าราชการจำนวน 5 คน ครูอาสาสมัครจำนวน 5 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 29 คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 9 คน บรรณารักษ์จำนวน 3 คน พนักงานพิมพ์ส3จำนวน 1 คน มีกศน.ตำบลในสังกัดจำนวน 14 ตำบล ประกอบด้วย โซนภูบ่อบิด ได้แก่ ตำบลกุดป่อง ตำบลนาอาน ตำบลเมือง โซนภูผาล้อม ได้แก่ ตำบลชัยพฤกษ์ ตำบลนาดินดำ ตำบลน้ำสวย โซนภูสนาว ได้แก่ ตำบลนาอ้อ ตำบลกกดู่ ตำบลศรีสองรัก ตำบลนาแขม และโซนภูสวรรค์ ได้แก่ ตำบลนาโป่ง ตำบลน้ำหมาน ตำบลเสี้ยว ตำบลกกทอง อัตลักษณ์ใฝ่เรียนรู้คู่อาชีพ กศน.อำเภอเมืองเลย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.มีการจัดโครงการกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ในปีงบประมาณ 2563 มีผลการดำเนินงานดังนี้ การส่งเสริมการรู้หนังสือ เป้าหมาย 28 คน ดำเนินงานได้ 175 คน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาดังนี้ ภาคเรียนที่ 2/2562 จำนวน 2,806 คน ภาคเรียนที่ 1/2563 จำนวน 2,628 คน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมตามกรอบการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนี้ โครงการสอนปรับพื้นฐาน สอนเสริม ติวเข้มเติมเต็มความรู้ กีฬากศน.สัมพันธ์ โครงการอบรมให้ความรู้กฎหมายจราจร การใช้รถใช้ถนน โครงการส่งเสริมการอ่าน พัฒนาทักษะการเรียนรู้ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนาผู้เรียนเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม โครงการพัฒนาอาชีพ 1 นักศึกษา 1 อาชีพ หลักสูตรการออกแบบตัวอักษรจากแผ่นพาสวูด โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการอบรมการจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทยและบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โครงการฝึกทักษะวิชาการด้าน ICT การนำเสนอสินค้าชุมชนผ่านระบบออนไลน์ และโครงการแข่งขันทักษะวิชาการ เป็นต้น งานการศึกษาต่อเนื่อง มีการจัดศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตร ช่างตัดผมชาย ช่างเสริมสวย เป้าหมาย 58 คน ดำเนินงานได้ 71 คน อาชีพเพื่อการมีงานทำ หลักสูตร 50 ชั่วโมง ได้แก่ ช่างปูน ช่างไม้ ช่างทาสี ช่างไฟฟ้า ช่างเดินสายไฟภายในอาคาร ช่างซ่อมเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตร และช่างเชื่อมไฟฟ้า เป้าหมาย 375 คน ดำเนินงานได้ 535 คน รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร 15 ชั่วโมง ได้แก่ การทำกรอบรูปวิทยาศาสตร์ การดูแลและซ่อมโทรศัพท์มือถือ การทำหน้ากากอนามัย การทำลูกประคบสมุนไพร การทำแหนมเห็ดนางฟ้า การทำอาหารเพื่อสุขภาพ การทำขนมโดนัทจิ๋ว เป้าหมาย 478 คน ดำเนินงานได้ 849 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต และดำเนินการดังนี้ โครงการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ การดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต โครงการอบรมให้ความรู้กฎหมายจราจร การใช้รถใช้ถนน โครงการอบรมให้ความรู้ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โครงการอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป้าหมาย 633 คน ดำเนินงานได้ 1,051 คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และดำเนินการดังนี้ โครงการอบรมการส่งเสริมสุขภาวะและสุขอนามัยที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม ให้ความรู้เรื่องสิทธิหน้าที่ กฎหมายกับการเป็นพลเมืองที่ดี วิถีประชาธิปไตย โครงการอบรมให้ความรู้กฎหมายจราจร การใช้รถใช้ถนน เป้าหมาย 406 คน ดำเนินงานได้ 1,142 คน การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ การทำไร่นาสวนผสม มีการศึกษาดูงานเกษตรกรต้นแบบ เป้าหมาย 237 คน ดำเนินงานได้ 747 คน งานนโยบายกิจกรรมพิเศษ กศน.อำเภอเมืองเลย ได้ดำเนินการดังนี้ โครงการจัดหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร 70 ชั่วโมง เป้าหมาย 20 คน ดำเนินงานได้ 20 คน โครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ เป้าหมาย 66 คน ดำเนินงานได้ 75 คน โครงการการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล สู่ชุมชนในระดับตำบล เป้าหมาย 420 คน ดำเนินงานได้ 972 คน การศึกษาตามอัธยาศัย โดยห้องสมุดประชาชนจังหวัดเลย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดเลย ได้จัดโครงการส่งเสริมการอ่าน บ้านหลังเรียน ห้องสมุดชาวตลาด ห้องสมุดเคลื่อนที่ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับเด็กป่วยในโรงพยาบาล เป้าหมาย 4,400 คน ดำเนินงานได้ 5,537 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด เป้าหมาย 20,000 คน ดำเนินงานได้ 20,681 คน โครงการบ้านหนังสือชุมชน มีบ้านหนังสือชุมชน 184 แห่ง มีการพัฒนากศน.ตำบลให้เป็นแหล่งเรียนรู้ระดับตำบลจำนวน 14 ตำบล และจัดโครงการมนัสสัญจร โดยขอรับบริจาคหนังสือจากบุคคลทั้งหน่วยงาน สถานประกอบการของส่วนราชการ ซึ่งหนังสือที่ได้รับในการบริจาคจะถูกส่งไปตามหมู่บ้านต่างๆในเขตอำเภอเมืองเลย งานภาคีเครือข่าย กศน.อำเภอเมืองเลย ได้มีส่วนร่วมการทำกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมการรณรงค์ป้องกันยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ การทำหน้ากากอนามัยป้องกันโควิด -19 กิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกต้นไม้สร้างป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน ร่วมออกหน่วยบริการอำเภอเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน กิจกรรมจิตอาสาช่วยอุทกภัยน้ำท่วม กิจกรรมการประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง Best Practice กศน.อำเภอเมืองเลย การจัดการเรียนรู้ด้วย Google Classroom กศน.อำเภอเมืองเลย จะร่วมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและปรัชญาคิดเป็น